คุยหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอบ๊วยอย่างวูฟแน่นอนน่าผิดหวัง แต่มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่ผมใช้คำว่ายังพอรับได้ วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับ จบไปเมื่อคืนนี้นะครับแมนยูกับวูฟหนึ่งต่อหนึ่งแบบที่นำก่อน แล้วก็มาโดนตีเสมอในช่วงครึ่งเวลาแรก ครึ่งเวลาหลังก็พยายามเล่นเกมรุกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมาเริ่มจากการจัดทัพกันก่อนนะครับ ก็กลับมาเล่นหลัง สาม อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับรูเบนอโมริมในช่วงครึ่งเวลาแรก ก็ให้ประตูลัมเมนเหมือนเดิมแนวรับ สาม เซนเตอร์นั่นลุคชอ ลินซโดมาติเนส แล้วก็เจ้าหนูเฮฟเว่นนะครับ ดาโลยืนทางขวา ดอกกูยืนทางซ้าย ตรงกลางเนี่ยก็ยังเป็นคาเซมิโร่กับอูกาเต้ แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือการส่งโจซัวเซิร์กซีครับลงสนามมาแทนเมสันเมาส์ครับเล่นเป็นตัวรุกอยู่กับ คุนย่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบนจามินเซสโก เกมเจอกับวูฟเนี่ยวูฟเล่นในระบบ หลัง สาม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทางด้านของ ห้าสามสอง ก็ตัวรุกมีปักอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งก็มีฮวงฮีชานคอยสลับเล่นเป็นตัวรุกอยู่แดนบนร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็น สอง คนที่ คนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ฮวงฮีชานมีความคล่องแคล่ว แล้วก็เป็นสามมิดฟิลด์ ดังนั้นครึ่งเวลาแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าแมนยูมีความต้องผมต้องใช้คำว่าไม่มีความพะวงหลาย ๆ เรื่องแบ็ค ซ้ายอย่างดอกูก็ลงไปเล่นเกมรับเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในจังหวะเร่งของแมนยูก็มีไม่เยอะไม่ได้ขึ้นไปบีบสูง ก็คือเป็นเกมที่ผมใช้คำว่าด้วยความที่ฟุตบอลมันอาจจะเล่นติดๆกันนะนั้นแมนยูครึ่งเวลาแรกอโมริมก็อาจจะวางแผนมาแบบว่ารัดกุมหน่อยเล่นแบบไม่ได้ถึงกับ บู๊มากนัก ไม่ได้ลุยมากนักนะครับ แต่ก็มาได้ประตูในจังหวะที่ก็ต้องเป็นเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเซิร์กซีแหละ ที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ยิงไปฉลับลูก หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ความจริง ถ้าดูในเกมครึ่งเวลาแรกนั้นแมนยูก็ก็พอมีโอกาสแล้วก็อีกหลาย ๆ ครั้งที่เกือบจะได้ประตูเหมือนกันนะครับ อย่างลูกโหม่งของเบนจามินเซสโกก็ไปชนเสาในช่วงครึ่งเวลาแรกความจริงก็มีโอกาสหนีเป็น สองศูนย์ ได้ จนแล้วจนรอดครับ เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเกมของ วูฟเมื่อวานนี้เนี่ยก็เน้นเกมรับแหละครับ แต่เพียงแต่ว่ามีจังหวะที่พวกเขาใช้ความสามารถเฉพาะตัว คือจุดเด่นของวูฟที่มีในทีมชุดนี้คือผู้เล่นแต่ละคนเฉพาะตรงกลางเนี่ยเมื่อวาน สาม กลางของวูฟมีเด็กดาวรุ่งวัยแค่ สิบแปด ปีอย่างมาติอุส มาเน่ มี ชาวโกเมส แล้วก็อาริอัส สามคนนี้เอาตัวรอดเก่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง สลัดหนีผู้เล่นแมนยูได้บางทีมากัน สองสาม คนก็ยังพลิกหนีผู้เล่นแมนยูได้ถือว่าเป็น สาม คนที่ ทำให้เกมของวูฟนั้นไม่ได้ไม่ได้แย่ซะทีเดียวบทจะ หนีตัวประกบบทจะคลองบอลเนี่ยยิ่งในช่วงครึ่งเวลาแรกก็ก็ทำได้ดีแล้วก็มาอาศัยจังหวะจากลูกครอสที่ทำได้น่ากลัวเพราะหลังแมนยูเนี่ยตัวเล็กหมดนะครับก็จนมาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกจากความผิดพลาดในเกมรับแมนยูแหละในการยืนลูกตั้งเตะนะครับโจเซฟเซิร์กซีนั่นคุมคุมด้านหน้าอยู่ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็เรียกว่าคุมตัวแรกครับเป็นตัวเสาแรกอยู่แล้วหม่งไม่ดีครับบอลเตะมุมมาแล้วหม่งบอลมันปลิ้นมาด้านหลังแล้วก็เลยเลยโดนประตูตีเสมอของวูฟ ครึ่งหลังแมนยูเปลี่ยนเกมอันเนี้ยผมชอบนะผมชอบในสิ่งที่รูเบนอโมริมทำนะครับรายละเอียดก็คือว่า เขาเปลี่ยนมาเล่นเป็นมิดฟิลด์สามคนก็พ้องกับการให้สัมภาษณ์ของเขาแหละดูจำนวนมิดฟิลด์ของวูฟมันมันเยอะกว่าก็เลยถอดเอาเซิร์กซีออก แล้วก็ส่งแจ็คเฟลเชอร์มาเล่นกลางก็กลายเป็นว่า หลังเนี่ยสามกลางเนี่ย ก็กลายเป็นห้าละถูกไหมสามยืนเหมือนเดิมกลางจากที่คาเซมิโร่เล่นคู่กับอูกาเต้คราวนี้ คาเซมิโร่ยืนปักอูกาเต้ยืนทางซ้ายแล้วก็ทางขวาก็เป็นแจ็คเฟลเชอร์ และที่เปลี่ยนแปลงก็คือแบ็กสองฝั่งที่ครึ่งเวลาแรกเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ขึ้นไปกดสูงอ่ะครึ่งหลังทั้งดาโลแล้วก็ดอกูเนี่ยขึ้นไปยืนยืนสูงนะครับก็ฟุตบอลนะเนาะคือถ้าคุณมีกลางสองคนเนี่ยแบ็กมันก็อาจจะแบบพะวงพะวงหน่อยถูกไหมยิ่งกลางของคู่ต่อสู้มีเยอะกว่าแล้วก็เล่นแบบรัดกุมเนี่ยก็อาจจะลงมาเยอะแต่พอครึ่งหลังเนี่ยก็พยายามกดมากขึ้นก็คือพอมีกลางมากขึ้นแบ็กก็กล้าเติมนะฮะเพราะนั้นดอกูกับดาโลครึ่งหลังก็ขึ้นสุดเลยและเกมรุกเนี่ยตรงกลางก็จะเหลือแค่คุณย่าคนเดียวไปเล่นกับเซสโก้คุณย่าก็จะมีอิสระในการออกซ้ายออกขวา ผมว่าการเปลี่ยนตรงนี้โอเคนะเกมครึ่งหลังแมนยูเนี่ยทั้งเกม pressing ในการขึ้นไปกดดันทั้งการครองบอลรวมถึงเกมป้องกันเนี่ยมันดูดีขึ้นหมดนะครับมันดูดีขึ้นหมดทุกอย่าง โอเคแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปดูมันมีกราฟิกขึ้นมาในเรื่องของการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนู่นนี่เนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าวูฟเนี่ย พอครึ่งหลังเกมมันไม่ได้ต่อเนื่องแบบเดิมวูฟต้องใช้บอลโยนบอลโยนเข้าใส่ซึ่งซึ่งบอลตกจังหวะสองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเข้าทางวูฟในจังหวะที่เขาโยนกดดันใส่แมนยูนะแต่ว่าแต่ว่าจังหวะบอลโดยรวมในการขึ้นเกมหรือว่าในการ สร้างเกมในการบล็อก บอลบนพื้นของวูฟเนี่ยถือว่าผมผมชมเลยครับครึ่งหลังรูเบนอโมริมปรับแท็กติกมาได้ได้ดีเลยทีเดียวเห็นปัญหาว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ย ไม่ดีก็เลยมีการปรับครึ่งหลังผมว่าจัดการทุกอย่างได้แต่เพียงแต่ว่าพอจัดการทุกอย่างได้นะวูฟต้องลงไปรับฟุตบอลนะครับพอมันจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามลงไปรับเยอะๆเนี่ย เรื่องของแท็กติกมันกลายเป็นเรื่องรองแล้ว มันกลายเป็นเรื่องคุณภาพของตัวผู้เล่นที่จะสร้างเกมรุกนั่นแหละที่มันจะต้องมากขึ้น พื้นที่เล่นมันน้อยมันก็ต้องกลายเป็นรายละเอียดและความเก่งของผู้เล่นเนี่ยที่ที่มันต้องมากขึ้นซึ่งตรงเนี้ย พอเล่นๆไปพอวูฟลงไปรับแมนยูมีโอกาสแล้วแล้วก็ยังแบบเป็นโอกาสที่มันไม่ได้จะแจ้งสักเท่าไหร่อ่ะโอเคอาจจะมีโอกาสจะแจ้งบ้างอย่างเซสโก้ได้ลองยิงได้ลองโหม่งเงี้ยแต่ว่ามาพอมันไม่ได้เนี่ยพอวูฟยิ่งลงไปรับมากเท่าไหร่แมนยูก็ต้องใช้ความเก่งของผู้เล่นในการเจาะแต่สุดท้ายเนี่ยพอไปดูที่ซุ้มหน้าสำรองตัวเปลี่ยนมันไม่มีครับตัวเจ็บแมนยูมันเยอะจริงๆมันก็เลยทำให้ สุดท้ายการการที่จะต้องเล่นในเกมเมื่อวานมันเลยกลายเป็นแบบ พอนานๆไป ก็ต้องดันแบบพวกคาเซมิโร่ขึ้นไปสูงดาโล ก็ขึ้นไปช่วยข้างบนอีกคุณภาพมันมันไม่ใช่เป็นผู้เล่นเกมรุกที่สร้างสรรค์อะไรได้โอเคละเปลี่ยนครั้งสุดท้ายครั้งท้ายๆเนี่ยก็อาจจะถอด เอาเจ้าหนูขยับเอาเจ้าหนูแจ็คเฟลเชอร์มาเล่นกลางร่วมกับคาเซมิโร่ถอดเอาอูกาเต้ออกไปแล้วก็ส่งดาวรุ่งวัยเพียงแค่ เท่าไหร่อ่ะสิบแปดปีอ่ะสิบเจ็ดปีด้วยซ้ำอย่าง มันตาโต้ในเกมรุกเนี่ยไปยืนริมเส้นเลยเพื่อจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าแต่ว่าพอเป็นเด็กสิบเจ็ดอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้ว แต่เราเห็นถึงความพยายามถึงความพยายามจะปรับทางซ้ายดอกูขึ้นไปมีลูกชอพยายามจะขยับเติมขึ้นมาเนี่ยรายละเอียดมันมีความพยายามผมว่าโดยเฉพาะหลายๆประเด็นนะครับอย่างกองหน้าเนี่ยผมผมว่าเบนจามินเซสโก้แม้ว่าจะทำประตูไม่ได้เมื่อวานนี้เนี่ยแต่กับโอกาสที่เขามีมันผมใช้คำว่ามันใกล้ขึ้นเรื่อยๆสำหรับเบนจามินเซสโก้กับกับฟอร์มที่ดีนะโอกาสยิงเมื่อวานของเบนจามินเซสโก้หกครั้งอ่ะเข้ากรอบไปสี่น่าได้จริงๆไอ้ลูกโหม่งชนเสาเนี่ยน่าได้ถูกไหมไอ้ลูกต้นเกมที่หักขวายิงผ่านหน้าประตูอันนั้นก็ถือว่าวางเท้ายิงได้ดี รวมไปถึง จังหวะท้ายเกมที่ก็ จิ้มแล้วก็โดนโจเซ่ซาเซฟได้ก่อนที่ดอกูจะซ้ำแล้วมันล้ำหน้ารู้แล้วผมว่าก็ถือว่าโอเคนะผมก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมประทับใจในการปรับการแก้เกมของอโมริมแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจอโมริมด้วยกับกับตัวที่มีอยู่คือคือมันปรับครึ่งแรก กับครึ่งหลังนะมันโอเคแต่ที่จะปรับเพื่อจะไปเน้นเกมรุกมากขึ้นกับขุมกำลังที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่มีใครแล้วอ่ะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับลองคิดดูดิถ้าเมื่อวานเป็นเอ่อเอ็มบูโมเป็นบรูโน่ เป็นอามัด อะไรแบบนี้มันมันจะมีไอเดียเข้ามาที่จะทำให้ support เกมรุกมากกว่านี้นะครับก็ก็ถือว่าดูภาพรวมแล้วผมยังเชื่อว่ามีอนาคตครับยังมีอนาคตแหละเราเห็นหลายๆคนพัฒนาขึ้นมาเราเห็นเฮฟเว่นเราเห็นลินซาโดมาติเนสเราเห็นลุคชอเมื่อเล่นเกมรุกเราเห็นหลายๆคนพยายามจะเดินขึ้นไปในอาจจะเป็นหลังสามเหมือนเดิมแต่มันเป็นมันเป็นหลังสามที่สุดท้ายมันเหลือสองอ่ะคำว่าเซนเตอร์มันเหลือสองเพราะมันก็เหมือนขึ้นไปเล่นเกมรุกกันมากขึ้นนะมันอย่าไปยึดติดว่าจะเล่นหลังสามหลังสี่สุดท้ายผมพูดรอบที่ร้อยแล้วก็ได้ว่ามันก็ไปอยู่ที่ว่าคุณเล่นเกมรุกกี่คนสุดท้ายตอนยืนเกมรับคุณยืนกี่คนเท่านั้นเองนะครับฟุตบอล แล้วก็สุดท้าย ถ้ามันมีตัวแบบนี้ที่มันพัฒนาขึ้นมากันหลายๆคนหลายๆตำแหน่งเนี่ยไล่ตั้งแต่ลัมเมนขึ้นมาที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบวกกับเดี๋ยวตัวหายเจ็บกลับมาตัวกลับมาจากแอฟคอนเนี่ยยังไงแมนยูผมว่า ครึ่งฤดูกาลหลังยังมีอนาคตที่สดใสยังน่าดูยังน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ลุ้นกันเชียร์กันต่อสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกด Subscribe กดติดตามทุกช่องทางของ wowfootball เอาไว้ด้วยรับรองปีหน้ามันแน่นอนครับ